สาเหตุหนึ่งที่ทำให้บอนสีของเรานะคะ ทุกคนตุยกลับดาวบอนไปอย่างรวดเร็วนะคะ ตุยก็คือมีอาการแบบนี้ค่ะ คือตายนั่นเองค่ะทุกคนนี่ค่ะ มีใบเหลืองซีดเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เปื่อยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ตายแบบนี้สาเหตุมาจาก2สิ่งนี้นะคะ ทุกคนถ้าใครเคยใส่ต้องฟังคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวสวนสวยจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่าเกิดจากเพราะว่าอะไรนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสวนสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ คลิปนี้สวนสวยจะมาแชร์นะคะวิธีการนะคะ ใส่เครื่องดื่มชูกำลังกับผงชูรสนะคะ ซึ่งฮิตมากๆ ใส่ให้กับบอนสีของเรานะคะ เพื่อนๆหลายคนเคยได้ยินการแชร์มาเนาะว่าการใส่2สิ่งนี้จะช่วยบำรุงรากนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นบอนของเราเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ ทุกคนแล้วก็พากันใส่นะคะ พอใส่เสร็จปุ๊บเกิดอาการเช่นนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใบเขาก็จะเริ่ม ทั้งที่ใบเขาใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนเป็นต้น ที่ค่อนข้าง มีอายุหลายเดือนแล้วนะคะ 2-3 เดือนประมาณนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้น บอนสี สาวน้อยประแป้งค่ะเป็นบอนสีบ้านๆซึ่งมีความทนทานต่อ สภาพดินฟ้าอากาศมากๆนะคะ แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นบอนบ้านๆนะคะ สาวน้อยประแป้งที่ บอกได้เลยว่ามีความทนทานนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นบอนนะนกกระทานะคะ ก็เป็นบอนบ้านๆอีกตัวหนึ่งที่ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่สาเหตุไหนนะคะทำไมเมื่อเราใส่ผงชูรสลงไปกับเครื่องดื่มชูกำลังแทนที่เขาจะสดชื่นแจ่มใสใช่ไหมคะ ดังที่เราเคยได้ยินมาว่าเขาจะไปเพิ่มนะคะ มีวิตามิน ต่างๆนะคะ ช่วยในการบำรุงต้นไม้ของเรานะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยบำรุงรากนะคะ ให้เขาเจริญเติบโตแข็งแรงนั่นเองค่ะ แต่สาเหตุนั้นก็คือมาจากนะคะ สาเหตุมาจากต้นเขาไม่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะ ทุกคนแต่เราไม่รู้นะคะ พวกเรานะไม่รู้เราที่เป็นเจ้าของบอนนะคะ ไม่รู้ว่าเขานะไม่แข็งแรงนะคะ แล้วทีนี้เราไปได้ยินนะคะ ไปได้ยินว่าเขาแชร์ว่าให้ใส่2สิ่งนี้นะคะ ให้ใส่2สิ่งนี้แล้วต้นบอนของเรานะคะ จะเจริญเติบโตแข็งแรงขึ้นมาปึงปังขึ้นมาสดชื่นขึ้นมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแทงเยอะแทงยอดแทงหลอดแทงหน่อ เราก็นำมาผสมน้ำนะคะ ในปริมาณที่เขาบอกนะคะ ทุกคนแล้วเราก็นำมารดค่ะรดลงไปแล้วก็เกิดอาการแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ได้รดเพียงครั้งเดียวนะคะ ทุกคนอาจจะเป็นการรดครั้งที่2ครั้งที่3นะคะ แล้วเขาก็เริ่มมีอาการแบบนี้เลยค่ะ คือใบเนี่ยค่ะ ใบของเขาก็จะซีดลงนะคะ ทุกคนซีดแล้วก็เหมือนมีรอยไหม้อะไรอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ลามมาที่ลำต้นนะคะ นี่ค่ะลามมาที่ลำต้นแล้วก็เหมือนอ่อนแอนะคะ แล้วก็เปื่อยแบบนี้ค่ะทุกคนเขาจะเปื่อยแบบนี้นะคะ สาเหตุนั่นก็เพราะว่าเขามีความอ่อนแออยู่แล้วนะคะรากเขาไม่สามารถดูดซึมอาหารได้ดี เขาต้องการการปฐมพยาบาลเขาเรียกว่าการฟื้นฟูให้เขานะคะ แต่เรานะคะไปนำสารเหล่านี้นะคะ ซึ่งมีความ ซึ่งมีสารอาหารเขาเรียกว่าอะไรเข้มข้นนะคะ ต่อให้เราละลายน้ำไปแล้วนะคะ สารอาหารเหล่านั้นนะคะ มันเข้มข้นนะคะ ทุกคนต่อให้เราละลายน้ำไปแล้ว มันก็ยังเข้มข้นอยู่ แล้วต้นบอนของเราเขามี ภาวะก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่อนแออยู่แล้วนะคะ รากเขาดูดซึมอาหารได้ไม่ดีอยู่แล้ว ภาวะอ่อนแอของต้นบอนอยู่แล้วนะคะ เมื่อเรารดเขาลงไปนะคะ เป็นเวลา ซ้ำๆกันลงไปทุกวันนะคะ ต้นบอนของเราก็เกิดอาการช็อกนั่นเองค่ะทุกคน ตัวนี้เรียกว่าอาการช็อกนะคะ ก็คือสารอาหารเกินนะคะ ก็คือใส่เยอะเกินไปนั่นเองนะคะ ทุกคนเขาก็เกิดอาการแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้นะคะ ให้สังเกตอาการบอนสีของตัวเองว่ามีอาการหยุดการเจริญเติบโตอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็มีอาการทิ้งใบใบเหลืองใบซีดใบไหม้อะไรพวกนี้อยู่หรือเปล่านะคะ ถ้ามีอาการเหล่านี้แสดงว่าเขามีปัญหาที่ระบบรากนะคะ ทุกคน รากของเขาอาจจะมีการเน่าการฝ่อหรือว่าหัวเน่าหรือว่าอะไรสักอย่างที่เกิดมาจากปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เช่นการรองน้ำในกระถางนะคะ หรือว่าการใช้วัสดุปลูกที่แน่นเกินไปนะคะ ทุกคน คือพวกนี้อาจจะทำให้ระบบราก หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเกิดจากเพลี้ยกินโคนต้นเขานะคะทำให้โคนต้นเขาอ่อนแอ แล้วเรามาใส่พวกนี้ลงไปนะคะ มันจะทำให้เขาเป็นอาการแบบนี้นะคะ ก็คือตายเร็ว ตายเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เหมือนเป็นตัวเร่งให้เขาตายเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคน ส่วนวิธีการใส่นะคะ ใส่ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนสวยก็ใส่นะคะ วิธีการใส่ก็เหมือนที่เราเห็นมาในที่เขาแชร์กันมาเลยค่ะ ใช้1ช้อนชานะคะ ใช้ปริมาณก็คือ1ช้อนชา แล้วก็อันนี้ก็1ฝานะคะ ทุกคน ใส่ผสมลงไปในน้ำนะคะ ในน้ำ ปริมาณประมาณ10ลิตรนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ1ช้อนชานะคะ ประมาณ10ลิตรนะคะ แล้วนำไปรดต้นไม้ที่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกคนย้ำตรงนี้อีกทีก็คือใช้พวกนี้ได้นะคะ เป็นสารช่วยให้เขา เร่งการเจริญเติบโตนะคะ มีวิตามิน มีสารตัวนี้ก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของรากฝอยรากแขนงนะคะ ให้มีการดูดซึมอาหารที่มีอยู่ในกระถางได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเพิ่มวิตามินเพิ่มความสดชื่นนะคะ ให้ต้นบอนของเราในช่วงหน้าหนาวหน้าร้อนนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าเขาเจอกับแสงแดดแล้วก็ภาวะอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะคะ เมื่อเรารดพวกนี้ไปให้กับบอนนะคะ ย้ำให้กับบอนที่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจริญเติบโตดีต้นใหญ่แบบนี้นะคะ ทุกคนต้นใหญ่แบบนี้เราสามารถรดเขาได้นะคะ แต่อย่ารดบ่อยนะคะ ไม่ใช่รดเป็นประจำทุกวันนะคะ ทุกคนให้รดประมาณอาทิตย์หนึ่งสักครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นน้ำที่ผสมพวกนี้นะคะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ หรือว่า 3-4 วันรดสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการไปกระตุ้น ก็จะเป็นการไปกระตุ้นนะคะ ให้เขาเจริญเติบโตได้ดีจริงๆนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะสวนสวยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นใช้2สิ่งนี้หรือว่าสารอาหารอื่นๆนะคะ ที่จะนำมาเติมให้บอนสีของเราในกระถางนะคะ ให้มีการเจริญเติบโตแข็งแรงก็คือให้ไปสังเกตดูบอนของตัวเองซะก่อนนะคะ ว่าเขามีความแข็งแรงพอที่จะรับสารอาหารที่ มีลักษณะเข้มข้นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นต้นไม้ถ้าเป็นบอนที่มีความอ่อนแอก็อย่านะคะ ก็หยุดยังไม่ต้องให้เขานะคะ ทุกคนให้เพื่อนๆฟื้นฟูเขาขึ้นมาให้แข็งแรงซะก่อนนะคะ ให้รากเขาเดินแข็งแรงซะก่อน แล้วค่อยใส่สารอาหารเหล่านี้ลงไปนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สวนสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเช่นเคยจ้า สวัสดีค่ะ